เริ่ม เหยียบให้บอลนิ่งไป นิ่งโยกหนีร้อยเข้าเข้า เหยียบเข้ามาแล้วหนี บอลเหยียบเข้ามาแล้วหนี ใช้ปลายเท้าดีๆดิบัน เหยียบวางหนีแปร เห็นไหมไม่แม่นเลยพอเหนื่อยแล้วก็ไม่แม่นเลยสเปซสปะไปเลย อาจารย์บอกแล้ว เริ่มจากช้าหำ ช้าให้เข้าใจก่อน เหยียบทิ้งไปแปรเหยียบทิ้งไปแปร เหยียบทิ้งไปหนีเหยียบทิ้งไปหนี เอาเอ๊บ มันต้องอีกเยอะหำเรายังร่างกายเรายังแข็งอยู่ เพราะเรามันไม่ได้ฝึกแต่เล็กแต่น้อยมันเขา แต่ก็ยังทันอยู่ พอ มาร์เกอร์บอกเผาคือมุ่นปันห้าม